ชีวิตต้องดีในสัปดาห์นี้วันท้องฟ้าเปิดประจำสัปดาห์ตรงกับวันศุกร์วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาเที่ยงคืน สิบสอง นาทีข้อแนะนำหนึ่งการงานทำให้ผลลัพธ์ของงานที่ท่านทำออกมาดีหากมีปัญหาเข้ามาให้แก้ไขให้ลุล่วงสองเบิกเงินใส่กระเป๋าให้เต็มกระเป๋าล่วงหน้าหนึ่งวันเป็นเคล็ดทำให้เงินไหลมาเทมาเงินทองไม่ขาดมือสามทำดีกับคนรอบข้างกับคนที่ท่านรักอย่าทะเลาะกันชีวิตในหนึ่งสัปดาห์นี้จะได้มีแต่ความสุขมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาสี่ระวังอาหารรสจัดเพราะจะทำให้ป่วยได้ง่ายที่สุดดูแลสุขภาพอย่าให้ป่วยไข้หากบังเอิญป่วยอย่าทำใจสอกอาการจะยิ่งแย่ลงกายป่วยใจอย่าป่วยแล้วจะหายป่วยได้อย่างรวดเร็วห้าขับรถราไม่ประมาทระวังภัยทั้งหลายหกใช้จ่ายเงินอย่างมีประสิทธิภาพไม่ควรใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นในวันนี้รายจ่ายจะได้ไม่บานปลายเป็นรายจ่ายก้อนใหญ่ที่ท่านควบคุมไม่ได้ภาพดวงวันท้องฟ้าเปิดประจำสัปดาห์ ด้วยความปรารถนาดีจากอาจารย์กิตตินันท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม สอง